ตอนนี้ก็คือเราเข้ามาทางด้านในแล้วเรียบร้อยทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นศาลเจ้าเนาะ ศาลเจ้าบ้านภูทุกคน เป็นศาลเจ้าเก่าแก่เลยเนาะที่อยู่ ในแห่งนี้เนาะ เอ๊ะเบิ่งจากต้นไม้เลยทุกคน ต้นไม้กะ โอบระดับสิบคนสิบปลายคนเท่านั้นทุกคนเนาะ ระดับซาวคิดว่าต้นโพนี่ เป็นต้นไม้ที่ใหญ่แฮงทุกคนเบิ่งแต่รากเนาะเบิ่งแต่รากของ ต้นไม้เนาะ อันนี้จะเป็นศาลเจ้าทุกคน ศาลเจ้าสมัยตะกี้โบราณโบราณ อันนี้เป็นภาษาเวียด มันมีภาษาอังกฤษเนาะ น่าจะเป็นปีสร้างทุกคนเนาะ ปีสร้างแล้วเนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าหาหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าทุกคน จะเป็นเรื่องราวปีที่สร้าง ศาลเจ้าแห่งนี้ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นตำหนักนะ เป็นตำหนักสำนัก วันกาไหว้
นี่คือศาลของหวังกวางเจิด
อ๋อ
นี่คือศาลของหวังกวางเจิดเราเป็นคนเวียดนาม แล้วคนที่เห็นอยู่นี้นี้อันนี้คือบ้านเชียงแล
อืม บ้านเชียงแล
บ้านเชียงแลอันนี้คือบ้านภูอันนี้คือศาลบ้านภูอ่า
ศาลบ้านภู
ในสมัยตะกี้ตะก้อนนะหวังหวังกวางหวังกวางเจิด
หวังกวางเจิด
นี้ เพิ่นได้บัญชาการ ลบอ่าต่อต้าน ต่อต้านเอ่อ กษัตริย์ของเวียดนามในสมัยตะกี้ตะก้อน อ่าเพิ่นเป็นคนใต้เพิ่นเป็นคนเวียดแต่
อื ม
บัญชาบัญชาการกับคนไทยคนไทยดำอยู่นี้
อืมมีสองฝากสองพวก
เอ่อ ต่อต่อต่อต้านต่อต้านเป็นเป็นฝ่ายต่อต้านในสมัยตะกี้ตรงนี้จุดตรงนี้คือเป็นเอ่อขึ้นอิทธิพลต่อสยาม
ต่อต้านกัน
ต่อสยามประเทศนะเป็นเมืองขึ้นของหลวงพระบางนำอยู่นี้
อ๋อ อืม
หวังกวางเจิดก็เลยได้มาวางมาวางแผนคูกับเอ่อคนไทยดำอยู่นี่นะคนไทยดำเอิ้นไทยดำอยู่นี้ จนซุมื้อนี้เพิ่นได้เสียชีวิตไปเขาก็เลยเอ็ดศาลนี้ขึ้นมาปัจจุบันคนไทยดำก็ยังมาดูแลอยู่
อ๋อ
ในสมัยตะกี้แต่ก่อนสงครามฮอ
ดูแลรักษา
สงครามฮอองค์พระเจ้าสุรศักดิ์มนตรียกทัพมา ปราบฮอนะเขาก็ขึ้นมาตั้งฐานทัพอยู่นี่แหละ
อืม
นี่ฐานทัพ ตะกี้เป็นฐานทัพของกองทัพสยามตะกี้ มาตั้งอยู่นี่ บ้านเชียงแล บ้านเชียงแลเนาะ
บ้านเชียงแล
เนาะน่าจะเชียงแลที่นี่คนไตดำคนไตคนไตดำ
อืมคนไตดำ
เออคนไตดำ
อืม ตรงนี้จะเป็นจุด กินน้ำนะจุดนี้ มันจะเป็นจุดกินน้ำทุกคนฟรีเนาะ นี่ ฟรีน้ำทุกคนเนาะ เป็นจุดที่กินน้ำมากราบไหว้แล้วก็กินน้ำฟรีได้จ้า
Chị là người nước nào vậy?
หึ
Chị là người nước nào vậy?
เงือกน้ำน้ำเงือกน้ำ
Nước Việt Nam.
<laughs> เออ
Chị người Lào à?
ลาว เป็นคนลาว
Việt à, nước Lào.
เนิกลาวบ่แม่นเนิกเวียดนาม เนิกลาว
Sang đây để quay phim.
บ่เก่งกว่าใดทุกคนเด็กน้อยมาถามเนาะเออโอ้ภาษาเวียดมาเด้อเออแต่ว่าเขาก็นิสัยดีนะ so cute
Ok.
อือฮึ <laughs> บายบาย
Bye bye.
บายบาย <laughs> น่าฮักแฮงแล่นมาถามว่าเจ้าเป็นคนเวียดหรือคนลาวเพิ่นว่า <laughs> ฮะ
เรายุคนามา ยุคนามา
เป็นคนลาว
คนลาวยุคเมื่อติงแล้ว
<laughs> อืม
โซยุคเลย
อยู่
ยุคแข่งเด้อ
คำม่วน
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 คำม่วนแต่แต่ตั้งน้ำเมือกนี่ตั้งเลย
อืมคำม่วน
ตั้งตั้งฟงซีรี
ไกลบ่อันไปทางปูนไปทางภาคกลาง
ตั้งภาคกลาง
โดยภาคกลาง <laughs> อืมเมื่อแล้วบ่
ว่า
อ๋อ
มาจากโกน
มาสองคน
มาสอง
อืม
นะ
ที่เพิ่นเว้าภาษาลาวได้ก็เพราะว่าเพิ่นเป็นคนไตดำเป็นคนไตทุกคนเป็นคนไตดำเนาะ คนไตดำก็เจ้าก็จะเว้าภาษาแบบภาษาเฮาได้ทุกคนเนาะ อืมแต่ก็จะปนเวียดปนหยังแน่ ก็พอเข้าใจอยู่ทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้ทุกคนมีบันไดขึ้น จะมีบันไดให้เราขึ้นทุกคนเนาะ อันนี้จะเป็นกำแพงในสมัยตะกี้ทุกคน พระเจ้าได้สร้างบันไดไว้ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาเบิ่ง อ๋อ นี่ขึ้นจากตรงนี้ทุกคน ทางๆก็จะมีทุ่งเนาะ ทุ่ง ทุ่งซาด เห็นทุกคน จะมีธงเวียด อันนี้บ่ฮู้ธงหยัง อืมมันจะเป็นความสามัคคีก็คือแบบ คืออยู่ลาวเราก็จะมีธง มีเกี่ยวกับค้อนทุกคน เบิ่งเด็กน้อย <laughs> อืม Xin chào.
Em chào chị.
<laughs> Xin chào, xin chào.
อืม
โอ้คักแท้
โอ้นี่บอกเฮือนไตดำนะ
มีเฮือนใต้ดำมัน
อ่าหุบทรงเฮือนไตดำคักๆเลยทุกคน
เฮือนใต้ดำ คักแท้ นะ
อืม
จอดจอดจอด
จอจอเขาเบิ่ง
อันนี้เฮือนใต้ดำ
อืม
เฮือนใต้ดำ
เฮือนไตดำ
คักเนาะเป็นบ้านโบราณอันนี้ ยังผมเป็นบ้านสามหมื่นนะบ้านสามหมื่นต้องเข้าไปอีก
อ๋อบ่
เดี๋ยวเรา ขออนุญาตเขาเข้าไปเบิ่งกันนะ
เนาะ ป่ะ
บ้านใต้ดำ
ขออนุญาตเด้ออย่าเห่ากันเน้อ
งามงาม
อย่าเห่ากันเน้อ อย่าเห่ากันเน้อ
เป็นเพื่อนส่งโบ้ราณ
โอ ย ปาดหมาน้อยกันหลายนะ
เนาะคนไทยดำก็อยู่จังสี เออ
อืม
งามเนาะ
ไอ้แค่
นะ
คือมาหลายเถอะหมานี่
เอ๊ะ
นี่นะ
อู้ จุตยาน
เข้ามาพิษเทือนมาจ้ะ
นี่เคยอยู่
ปะ อู้หมาน้อยเป็นแท้เลย
เป็นเข้ามาเบิ่งเพื่อน
เนาะอันนี้เฮือนไผ่ดำแท้ๆเลยทุกคน
เพื่อนไทยดำ
เนี่ยจะก็จะมุง มุงกับเบื้อง
แต่บ่มีคนอยู่จะเข้าไปใส่เบิด
แบบนี้
ไปเข้ากัน
หุบทรงแบบนี้
เห็นหมามา เห็นบ่เห็น
หากกะฮอต บ้านไตดำทุกคนบ้านสามหมื่นทางนั้นในพูดว่ากระเจ้าว่าว่า ป่ะเดี๋ยวจะขับเบิ่งเรื่อยๆทุกคนแต่ว่ามาถึงแล้วแหละ มันไตดำเนี่ย อืมนี่งามเนาะเฮือนกระเจ้า หุบทรงงาม
หมามันจะไหลไป
เฮือนหมาเนี่ย
อืม
คลองชลประทานเนาะ โอ้ มีประโยชน์หลายหลายอย่างเลยทั้งปลูก
โอ้ของ
ผักแล้วก็ซักผ้า
คักเลยเนาะ เออยังมีเขา
ปลูกผักซักผ้า
มีน้ำรัฐบาลเขาเอาน้ำให้ น้ำให้ เดี๋ยวเลย
นี่ผู้สาว
นี่เบิ่งผู้สาว ระวังอืมสินเจ้า สินเจ้าคนไต้ดำกะ
<laughs>
คนไต้ดำป่ะนี่
คนใต้ดำเหรอ
คนไต้ดำ
อ๋อ
บ้านสามหมื่น บ้านบ้านสามหมื่นบ้านสามหมื่น
บ่ไป
บ่ไป
อ๋อ
อ่ะ
<laughs> หูอยู่แต่บ่ไป
อ๋อ
นั่นนี่เก่า
บ้านส่งสมัยใหม่
เนาะอันนี้หากระสร้างใหม่
จะส่งสมัยใหม่
ทาสแลกทาเนี่ย งามขึ้น เป็นบ้านไตดำทุกคน
โอ้ ลาลูก
อืมเฮือนหลังหนึ่งมีสองบันไดทุกคนเนาะ
มีสองทางขึ้น
อืม มีสองทางขึ้นสองบันไดอะไร
เออสองทางขึ้น
แต่ผู้หญิงขึ้นทางหนึ่งผู้ชายขึ้นทางหนึ่งทุกคนเนาะการขึ้นน้ำกันก็ถือว่าผิดผีทุกคนเออผิดผีก็ต้องเลยไปแก้อีก
เออ
เพราะว่าเมืองแห่งนี้ก็จะ มีพญามีเจ้ามีอย่างทุกคน
ญาติแทง
พญาแถงเนาะเขาจะฮ้อง อันนี้เขาน่าจะอยู่เมืองหมื่นนะเออบ้านหมื่นเนาะ
สามหมื่น
บ้านสามหมื่น
บ้านสามหมื่น
อืม โอ้โอ้งามนะเฮือนหลังนี้ก็ได้ ขึ้นเขาเบิ่งหมู่บ้าน อ๋อ นี่
อ่ะปึ๊ดจึ๊ดปึ๊ด
เสื้อบ่
ผมบ่ไปแล้ว
นะเป็นดินแดงนะ
เนี่ย
อันนี้จะเป็นต้นกาทุกคน ต้นกาซ้ำซ้ำนี่แหละ
อ่าสุดแล้ว
ซ้ำซ้ำนี้ยาวซ้ำนี้ก็เจ้าก็เอาไปปลูกละ เอาไปดำหน้าละ นี่ ป่ะลง ลงจากตรงนี้ทุกคน คนนะฟ้างามเนาะ มีคนอยู่เฮือนอยู่
สมัยใหม่
อืมเฮือนสมัยใหม่
ครับจะมีหมาอยู่โอ้ยบ่ไปแล้ว
น้องอันตราย <laughs> มาอะไรนี่
หมาก็มีหมาจะพาเข้าไปเบิ่งกี่ดอก
นั่นแหละ ยานเงินหมากัด นั่นนะคุณตา
โอ้
โอ้งามแท้หลังนี้นะกำลังสร้างเลย สร้างใหม่ๆเลยนี่ นี่หลังนี้
ที่จังไหนหาเพื่อนผมมีหมา
มาเพื่อนอะไรก็มีหมา
หมาอยู่นี่ผมไม่ไล่นะ
มันบอก เจ้านิยมเลี้ยงหมาก็ดีอยู่เบิ่งเฮือนเบิ่งซาน
ว่า ค่อยบ่ไล่
แต่ก็บ่เห็นไหลนะมาก็นอนเสยนอนมันอยู่
เป็นยังมึงเป็นยังมึงจะบ่ไล่วะ
เพราะหยัง
มึงถือกินเลยนะ
เออแม่ละความ
เออต้องมาดงดงดงกินเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ฮะ
<laughs> อันนึกว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองเวียดเลยตอนนี้
เออ เออ
เออก็จะกินหมาอยู่แล้ว
สมพ่อแล้วเนอะหมาอยู่นี่มันจึงเรียบร้อยหมา
คนเวียดก็เจ้ากินหมากินแมวมันหูความนะ
หมา
งามมาขนาด
เป็นระเบียบ
งามแฮง
อืม
เข้าได้ตัวนี้ฮะ
อืม
เข้าลงเบิ่งได้
ลงไปก่อน
อืม
สิเจ้า
ชิงเก้าแก้มปุ้งเลย นี่ทางลง
หมดเลย
ว้า
กลายเมืองกินหมา เออ
<laughs> พอชิลงเมืองก็ยากซะแหละ
โอ้ผมว่าง นี่หมามันคือบ่เห่าปกติมันเห็นมันสิเห่า
แม่น
ลองขี่มือแปลก
หมาอยู่บ้านคือกันมันเห่านะมันไหลพร้อม
เออ
อันนี้มันหูความแม่นคนแนมหน้าแล้วก็ยืนเบิ่งเท่านั้นเอง
แล้วเราผมความที่ละขึ้นเตาด้วยเลย
ขึ้นเตาเอาไปปิ้งอะไร
เออ คนเวียงก็จะว่าอ๋อผมความผมความมาผมความ
โอ้ความบันได เอากินใช่
โอ้ค่ะบรรยากาศตรงนี้งามอ่ะเดี๋ยวเก็บภาพก่อนงาม
นี่โผล่มากับเป็นถนนทุกคนกระเจ้ากำลังดำนามาป้าเห็นคนปัดตัว้มดเนาะ
โอ อืม
ยบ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 อยู่เฮ็ดนาบ่นะ อ่าทุกคนภูเขา
ออกเก็บภาพตรงนี้หน่อย
โอเคเก็บภาพป้าย
อ่า
อืม
วิดีโอ
นะ ต้นกาเขาก็ซ้ำนี้นึง ซ้ำนี้ก็ดำแหละคันอยู่บ้านเฮาก็ต้องเป็นศอกเป็นอย่างคนละคน จนต้องได้เป็นประมาณสองสองสองมือนี่ สองสองฝ่ามือยาวประมาณนี้จึงได้ จึงได้เอาไปดำเจ้าใส่ควายอยู่นะ
โอ้
บางคนเขาก็จะใส่ควายอยู่ นี่ใส่ควายไถนาทุกคนแล้วก็คาดนา คน หอมกลิ่นดินนะ <laughs> กลิ่นขี้ตม อืม อันนี้ก็เฮือนไต้ดำทรงไต้ดำ ป๊าดหลังนี้นะ อืม
ผ้าเขางามๆเลย
เนาะหลังคาก็จะเป็นแบบนั้น เป็นจีบเป็นเป็นจีบเข้าไป
อืมอืม
อืม
ซับมือ
เป็นจีบขึ้นไปแล้วก็มีสองบันได โอ
ได้หลังร้อยน่ะ
้
นั่นใต้หลำ
ไป เข้ามาเบิ่งเฮือนแม่เพื่อนทุกคนเนาะ
อ๋อขึ้นไปนี่
เฮือนงามแต่นี่นะ
ขึ้นไปนี่บัสอ่ะขึ้นไปป่ะ
อ๋อบ่เฮาได้จ้ะขึ้นทางเดียวบ่
แม่ซื้อหยังชื่อชื่อหยัง
สอง
ซื้อสอง
เออ
แม่สอง
แม่สอง
สิงบี
สิงบี
เออ
อันนี้มียิงขึ้นทางนี้ผู้ชายขึ้นทางพุ่น
เออ
ผู้ชายขึ้นนู่น
อ๋อ
เออ
อันนี้มียิงขึ้น
อ๋อบ่อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไปขึ้น
ว่าเจอตั้งนี่ฝายิงตั้งนี่ฝาใจ
อ๋อผู้ชาย
อ๋อบ่
เออตั้งนี่แหละฝายิง
ขึ้นได้ โอเคโอเคเดี๋ยวเขาทอดเกือบก่อน
อ๋อโอเค เดี๋ยวไปขึ้นทางบนนะเด้อ
เออmấy
เดี๋ยวขึ้นด้วยกันนี่นะ
อ๋อเด้อเอ๊ะ ไปขึ้นทางบน เอา
Tự mưa tự mưa
เอาเลย
นี่อันนี้จะเป็นทางขึ้นผู้ชายทุกคน
Ừ.
สมมติถ้าคุณผู้หญิงปาดสาลี่
เออเขาđi
สาลี่ตั้งแห้ง <laughs> ปะ
เออ cái tăngปุ่นกับgì à
ฮะ
cáiปุ่นกับปูเขาđi à
บ่ได้ปลูก
bố mẹ à
ต้องอยู่แถวทางภูมิภูเขา
เออ เออเออ
อ่ะไปทุกคนแม่เพิ่นพาเบิ่งเฮือน อู้เฮือนงามเนาะแม่ แม่สอง
ทางงามค่ะบ่มีสัง
อืมอยู่ แบบนี้ก็คักดีทุกคนเฮือนงามดีนะ
นี่งานกะบ่มีสังนี่
เป็นเฮือนที่ โอ
บ่ขัน้นี่
ขออนุญาตได้ไหมเด้อแต่ก็บ่ได้เบิ่งบอนนอนเนี่ยทุกคนแต่ว่าเบิ่งเฮือนซื่อๆนี่ นี่เฮือนงามทุกคน
นะ
ก็เจ้าก็จะทาจะลอกจะเล็กอ๋อโดยโดยโดย <laughs> โอ้ เฮือนงามแต่นี่นะ โอ้ นี่ทุกคน โอ้นี่จะเป็นฮูปจนเปล่าสบายดีพ่อ สบายดี
สบาย
สบายดีสบายดี
กี่คน
สบายดีมาเยี่ยมมาชมเฮือนเฮือนงาม
อยู่กี่คนอยู่กี่คนนี่
เอฟอยน่ะ
อ๋อหัว
โฟ
เจ้า สวัสดีครับสวัสดีคนไทยคนไทยแลนด์ไทยแลนด์มาจากไทยแลนด์ดีใจมาเยี่ยมมายาม
โอ้งามเนาะทุกคน ทรงเฮือนประมาณนี้เฮือนงามดี
มันนางได้ไหมนางปี
งาม
เฮือนงาม
เฮือนงาม เฮือนงาม
คนนะเหลื่อมเลย
เฮือนงาม
เนียนเลย
เฮ็ดใหม่เนาะเฮ็ดใหม่
เอ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่
อืม
งามงาม แต่เฮือนเก่ากะ
<laughs>
ทิม
นะ
อืมเฮือนเก่า
ข้างทิม
เฮือนเก่ากับม้างทิมแล้วก็สร้างใหม่
แล้วก็สร้างใหม่ โอ
คุณนะโอ้เป็นสแนนทุกคน
้
จังวะ
เอาไว้ฮับแขกนั่นนี่นะ
อันนี้งาม
เป็นสแนนเอาไว้ฮับแขก
อันนี้แบบสมัยใหม่ฮะเป็น เฮือนไทยดำแบบสมัยใหม่โอ้เบิ่งจากข้างนอกนี่ครับ
อืม นี่ จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะเป็นเซียหลวงเลยนี่หลวงเลย
งามงาม
<laughs>
อันนี้บ้านสามหมื่นนะครับ
เปลี่ยนใหม่เลยก็งามดอกวะ
บ้านสามหมื่นเป็นบ้านของ
ฮะ
เปลี่ยนใหม่ก็งามดอกวะ
เนาะเปลี่ยนใหม่แล้วงามเนาะอืมงามหมดนะทาสีสแลก
เออ
ขยบเข้าไปในประเทศไทยกันหลายเด้อก่อนนะฮะบ้านแห่งนี้แหละ
พร้อม โอ้ ทุกคนเงินงามงาม อันนี้ก็จะเป็นบอล
สามหมื่น
นั่งลิ้น
หนังอันนี้หนัง
อืมมีตู้ยกตู้เย็นอันนี้ก็จะเป็นบอนนอนกับเจ้ากับเจ้าบอถ่ายนะ
โดย
อืม
นั่งใจ
ส่วนเฮือนครัวก็ต้องเฮ็ดตั้งหากทุกคน
ครับไปเบิ้งเบิ้งเพื่อนครัวแน่
โอ้เฮือนครัว
อยู่กันหลายคนอยู่บ่
ป้ากำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่นะ อู้ต้มไปจากนอกนี่ นี่ก็คล้ายๆกันทุกคนเนาะนี่ จะมีบอนไว้
มาเป็นครัวเหรอ
อันนั้นอยู่ตรงนี้
โอ้ครัว
เฮือนครัว
อันนี้เขาเอิ้นว่าครัวนะครัว
นี่ เฮือนครัว
ครัววะ
นี่เป็นประมาณนี้ทุกคนมีดังฟืนนะใช้
เอิ้นว่าครัวป่ะแม่ ครัวคือกัน
งานเว็บ
ใช้ฟืนดังบนมีถ่านนะ
ฮัดเบ็ด ฮัดเบ็ด
จะก็จะไปตัดฟืนอยู่ป่าคนละมา
งานเด็ดหนึ่งเข่า
เออหนึ่งเข่าเฮ็ดกินแต่งกิน
มาหนึ่งคนละ
เฮ็ดกิน
อืม
เฮ็ดกิน
ดังฟืนนะ
เอาโอเค ไป
โดย
ไปโอ้ได้มีโอกาสมา
โดย ขอบใจละลายๆเลย <laughs> ขอบใจละลายๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็ต้องได้กินน้ำขึ้นมาก็ต้องได้กินน้ำ
อืมแม่กินน้ำกินใน
เป็นประเพณีเออเป็นประเพณี
เนาะ
เป็นน้ำร้อนthôi
ของคน คนไตดำเนาะ
เออใต้ลำ
คนไตดำ
<laughs>
ก็ ฟังหูเรื่อง
<laughs>
ฟังความหูเรื่องเนาะฟังกันฟังความเว้าหูเรื่อง
เออ
หูเหลือง
หูเรื่องอยู่เนาะ
แต่เจ้าก็หาใต้ลำของก้น
เมนใช่แล้ว
ใต้ลำไปก็ปีมันใต้ใต้ก็ปืนมาแต่เจ้าอ่ะเนาะ
อ๋อ อ๋อ
กกใต้ลำก็ตื้อปลาเฮาเนี่ยก็
เอ้ย
มันเป็นซึกฝ่ายนี่เดี๋ยว
กกใต้ลำ
อืม
ไปเถอะ
อืม
ไปสักกันเถอะ
ไตดำ อืม
ไอเอ็มเฮาเราไปหนีสักกันเถอะ
แมนแล้วแมนแล้ว
อืม
มัน
ตะกี้เนาะตะกี้
ทีจะก่อน
กินสมฟักอ่ะ เนาะ
ฮะ
เมื่อกี้นี้
อืม
สมฟัก กินสมผัก
นะ สมพักเอามาให้เบิด
<laughs> มีสมผักพร้อม <laughs> มีสมผักพร้อมเนาะเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองสมผักโอ้แข็งแรง
เออปลูกเองผักกัน
เออ
จักปีแล้วนี้
เออ
อายุ
เออ หกสิบหลายแล้ว
หกสิบละยัง
อืม หกสิบ
แข็งแรง
เออ
ยังแข็งแรงอยู่เลยยังหนุ่มอยู่
เออ
<laughs> นม
ยังหนุ่มยังแข็งแรงแข็งแรงอยู่
อืม
อืม
เห็น
สมผักทุกคน
ได้ป่ะ
เอาแนวแชฟมาให้กินพร้อม
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
สมผัก
โอ้โหแซ่บ
ส่งฟัก
อืมสมผัก ปลูกเองเฮ็ดเองกินเอง
มีบุญ มีบุญวาสนาได้มานั่งกินอยู่เฮือนใต้ดำที่
<laughs> เนาะ
อืม
อืม
เมืองสามหมื่น
อืม
เออบ้านสามหมื่นบ้านสามหมื่นเนาะ
อืม
รสแซ่บ
บ้านสามหมื่น
มันจวด
บ้านสามหมื่น
บ้านสามหมื่นอันนี้แม่วันแม่
อืม
แม่สอง
แม่สอง
ๆไม่
นี่ลูก
อันนี้
สอง
ส่วน
พ่อส่วน
อืม
พ่อส่วนส่วน
ส่วน
อืม
ดูเดี๋ยวซื้อเวียดส่วนเวียด
อ๋อส่วนส่วนเวียด
ส่วนเวีย
อืมส่วน
อ๋อ แม่สองแม่สองเป็นคน
อืม
ส่วน
ไต้ดำ
อืม
พ่อเนี่ยพ่อเป็นคนไต้ดำเหมือนกัน
อืมไปลำ
เออ
อืม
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 ก็ได้ดำกัน อืม
อืม
แซ่บ
เฮือนก็อยู่หัวบ้านเฮือนอายเอ็มเนี่ยเฮือนอายเอ็มก็อ้ยู่หนึ่งเหมือน
แซ่บแซ่บ โอ
อ
อืมื
ม
อย่าเอาผัวมาให้
อืม
อ๋อ
อืม
แซ่บ
<laughs>
แซ่บ
<laughs> กินนี่เจ็บ
เจ็บ
กินแซ่บ
<laughs> ลูกเป้า
อันนี้ลูก
อืม
ลูก
ลูกเป้า
อืม
ลูกเปอร์โอ้
ลูกเพื่อลูกเพื่อ
ลูกเป้าอยู่หนังเฮา
ลูกไฟ
อ๋อลูกเพอลูกเปอร์ลูกเปอร์
อืม ลูกไฟ
ดูเลี่ยงเลย
อ๋อ
ลูกไผ่ <laughs> สบายดี
ลูก ลูกเลี้ยง
อืมดูเลี้ยงเฮาดิ
ชินเจ้า
อ๋อลูกลูก
อืม <laughs>
อืมลูกเปอร์
สวัสดีครับสวัสดีอันนี้เป็นไทยดำคือกันนะ
ลูกเปอร์ อืม
เออใต้ลำ
อืม
ไตดำ
ไทยไทยหลำนะ
เออใต้ลำไม่เรา
<laughs> อืม
มาเยี่ยมมายามมาจากไทยแลนด์
ยังมาอย่า มาแต่
อืม
มาจากไทยแลนด์
ไกล
<laughs> ใต้ไหล
<laughs> มาหาคนไทยดำอยู่เดียนเบียน
อืม
อืม
อยู่เดียนเบียน
<laughs>
เอ็มน่ะมีสารลูกชาย
อืม
เฮือนนี่เด้อเลยลูกชายกกเฮือนกล่องอันนี้
เบอร์ไปกันเลย
อืม
เราเฮือนเน่าเลยลูกชายล่ะ
ฮะ
เบอร์ไปลักเฮือนเบอร์ไก่ไก่เฮือนน่ะ
อ๋อไก่เฮือน
เออให้อยู่เดียวกันหมด
อืม
สามลูกชาย
บ่อยากให้
อยู่กันเบิดเลย
บ่อยากให้ไปอยู่
อ๋อแสดงว่า
ตัวยิ่งเอาผัวรุ่นหนังเลยมั้งตัวยิ่งน่ะ
ไกล อยากให้อยู่นำเดียว
คนไทดำจะยังสีจะให้มาอยู่ในเฮือนเดียวกัน
เออ
อบอุ่นมัน มันบ่อยากเฮไปไสอยากเห็นกันอยู่ตลอด
ลำเฮา
พี่น้องไทดำเฮานะ
เดินทางก่อนบัดนี้ ได้มาเห็นแล้วเนาะบ้านเฮือน
อันนี้พอบ้านสามหมื่น
อืม
เออบ้าน
แม่
บ้านเฮือนของ
สามหมื่น
ซอง
เขาเจ้า
เออ
พอ
มาส่วน
ส่วน
พอส่วนนะบ้านสามหมื่น
พอส่วน
สามหมื่น
เนาะบ้านสามหมื่นเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเนาะมาเที่ยวเดียนเบียนฟู
เออ เออ
เนาะ
ดีน่ารักมากยิ้มแย้มแจ่มใสนะแล้วก็เป็นมิตรเป็นมิตรมากดีมากเลยนะ
บ้าน เออ
ก็ขอบคุณสำหรับส้มผัก
เออ
สมผักแซ่บหลาย
อันนี้ก็ส้มผักคือกันนะแม่นะส้มผักนะ ป้าสาเฮาซะบ๊าย
เออ
เนอะสบายดีสบายดีสบายด
บาย สวัสดีครับสบายีดีสบายดีกัน
เออสบาย
อืม
สบาย
เด้อ
สบายด
ดีสบายดี
ี <laughs> ปลาเฮา
ป้า เอา ที่มีโอกาสมาทักทายนี่คือที่ความประเพณีที่เฮาขึ้นมานะครับ
ปลาทุกคน เพิ่นนิสัยดีหลายคนเนาะ แม่สองกับพ่อส่วนเพิ่นเนาะ อืมนิสัยดีหลายแล้วก็ คนไตดำเนาะคนเนาะ เป็นคนนิสัยดีอยู่แล้ว มาเฮือนก็ต้องได้มีน้ำมีข้าวให้กินทุกคนเนาะเป็นธรรมดาทุกคน อืมอ่ะประมาณนี้จ้า เอฟ ซี มาลินมาเที่ยวก็มาทักทายเพิ่นได้นะ ป่ะ
เข้าสู่เขตเมืองวัง
ออกจาก หมู่บ้านไต้ดำ และก็เมืองสามหมื่นทุกคน
บ้านสามหมื่นบ้านสามหมื่น
อืม บ้านสามหมื่น อู้ กำลังเอาขี้คอกทุงคอกใส่
เออไอ้ปุ๋ย
แมน <laughs>
<laughs>
ทุงคอกขี้เถ้าเนี่ย อืม ป๊าดมึงนะ โอ้ยต้นข้าวของงามแท้
เป็นลูกหลานเอง นี่มรดกมา เออใส่ซะ
อันนี้จะเป็นถนนน้อยๆนี่เนาะ
ถนนไป ถนนไปคุกบ่นี่นะ
เนาะ มันน่าจะเป็นคุกนะ อืมเรือนจำ
มีเก้าลักอยู่
กลับมาสู่ความวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งทุกคน
วายมากเลยอะไรกันก็ไม่รู้เขาบีบแตกันเพื่ออะไร
เมื่อยตั้งแต่ก็พอแล้วละ ติ้งดิ้ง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 เขาเห็น
แกกันถ้ากระดักกระดอถ้าคุณเขาขายยังไงต้องเห็นแน่เลย
อ่า กระเทียมดอง
แน่นอง
ขิงดองอะนะ
บอก
ไม่ มันเป็นดองกับกระเทียมดองขิงค่ะ หืมเอ้า เอา เขาบีบเขาบีบคือกันเขากัน
ขิงดอง
แรงๆมาก็จะก็เริ่มขายเครื่องขายของขายนั่นอยู่ในกินแล้วทุกคน
คืออย่างอ่ะ มันต้องมีอย่างสักอย่างกันล่ะอาหารเวียดนาม
เนาะ คุณท่านขายหน่อไม้อยู่นะ
ขายทำไม
มีหน่อไม้พร้อม อืม
คนใจดำ
อืมซ้ำไตดำ
ใจดำแต่งตัวใจดำ
อันนี้ก็ไตดำ